ขอแบบขอสอบถามถึง
ครับ
เรื่องพี่โป๊งเหน่งนิดนึงเนาะตอนแรกที่แบบมันเป็นข่าวกะทันหันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
โอ้โห ก่อนหน้านั้น ลุก เฮงเฮงโทรหา อาลุง พ่อ เหนื่อยมากระบบหายใจแย่ลง ตอนนี้เอามาโรงพยาบาลใช่ไหมเราก็โอเคมีอะไรบอกได้เองบอกลุงด้วยนะแจ้งมานะแล้วก็แจ้งมาอยู่ว่า ตอน 4 ทุ่ม
ค่ะ
ตอน 4 ทุ่มครึ่งบอกพ่อไปตั้งแต่ 4 ทุ่ม 16 นาที
ค่ะ
มันถามว่าใจสลายไหม มันสลายมันไม่สลายก็ต้องสลายเพราะมันเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวเราอะรู้ไหมว่าก่อนที่โป๊งเหน่งจะมาอยู่รายการก่อนบ่ายโป๊งเหน่งอะพี่มอบคณะให้ถั่วแล้ว มอบคณะให้ถั่วแล้วถั่วแล้วก็ให้ต่อหนุ่ยเอาโป๊งเหน่งมาเล่น เล่นด้วยกันแล้วก็เข้ามาเล่นก่อนบ่ายด้วยกันก่อนบ่ายปีนี้29แล้ว29 ปีแล้วโป๊งเหน่งอยู่เกือบ29 ปีเหมือนกัน ทีนี้มันอยู่มันแบบผูกพันมันไม่ใช่อยู่แบบ แค่เป็นตลก ทีแค่นั้นเองมันเป็นครอบครัวมันเป็นครอบครัว มันโดนทั้งเราดุมันโดนทั้งเราด่ามันโดนทั้งเราว่ามันเป็นคนที่ดื้อมันเป็นคนที่รั้นมันเป็นทุกอย่างที่มันเป็น แล้วมันเป็นตลกของตลกโป๊งเหน่งเนี่ย โป๊งเหน่งเป็นคนที่เล่นตลกก้าวร้าวได้น่ารักที่สุด โป๊งเหน่งเป็นคนที่เล่นแรงเล่นโกงได้น่ารักที่สุด วันนี้เราเสียดายเขานะเราเสียดายเขาเราแต่วันนี้ก็เมื่อวานไปรดน้ำศพ ก็เห็นแล้วก็เสียใจแล้วก็เป็นห่วงบอกว่าก็คุยกับเขาอะนะ แล้วก็คุยครอบครัวเขา ให้เขาไปเถอะ บอกลูกให้พ่อไปเถอะถ้าพ่อยังอยู่คนที่ทรมานที่สุด ไม่ใช่พ่อเธอนะ แม่เธอนะจะทรมานที่สุด เพราะมันรักกันมากมันรักกันมากแล้วมันจะมานั่งนอนดูให้น้ำเกลือใส่ออกซิเจนหายใจสายระยงระยางนี่มันทำใจได้ไหมมันก็ทำไม่ได้ฉะนั้นก็เลยบอกว่าลูกต้องอดทนแล้วว่ามนุษย์เนี่ยมันต้องไปทุกคน
ค่ะ
แต่ใครจะไปช้าไปเร็วไปตรงไหนเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยโอเคเมื่อเขาไปแล้วขอให้เขาไปมีความสุขนะแต่ชีวิตเขาวันนี้เขาทำบุญมาเพียงอายุ59ถูกไหมแต่ว่าคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันยอม อดทนอีกนิดนึงทำใจอีกหน่อยหนึ่งอีกสักพักมันก็จะดีขึ้น ใช่ไหมแต่ถ้าวันนี้โป๊งเหน่งยังอยู่อ่ะ ทุกคนลูกก็ทรมานภรรยาก็ทรมานต้องทุกอย่างต้องอะไรหมดอ่ะเราเข้าใจอ่ะแล้วก็คุยเขาก็เข้าไปจับที่หน้าอกเขานะบอก ไปสู่สวรรค์เถอะ นายน้องไปเถอะ นะตอนที่เขา <laughs> อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาก็สร้างวีรกรรมไว้ค่อนข้างเยอะเขาเป็นคนที่เกเรธูปเทียนแพเนี่ยไว้ที่ห้องเนี่ยเยอะมากของโป๊งเหน่งสมัยก่อนกับของหน่อยมาขอเข้ามา หน่อยเชิญยิ้มกับโป๊งเหน่งเนี่ยสองคนเต็มห้องหมดอะสมัยก่อนอะแต่มันเป็นครอบครัวไงมันเป็นความรักที่มันยากที่จะอธิบาย มันไม่ซ้ำ
ความผูกพันไปแล้ว
มันผูกพันไปแล้วมันผูกพันไปแล้วมันบอกว่ามันไม่เหมือนตลกคณะที่เป็นคณะอื่นไงนี่ความเป็นเชิญยิ้มที่ <coughs> มันมีตัวแปรคือ อากับโน้ตสองคนที่เป็นตัวแปรที่จะทำให้เชิญยิ้มเนี่ยมีความสมานสามัคคีกันฉะนั้นตรงนี้เป็นภาพลักษณ์เขาอย่างที่บอกว่ามันเป็น symbol ของตลกไทยก็ว่าได้นึกออกไหมเพราะเป็นครอบครัวใหญ่ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลกันเราถามว่าเราเสียใจไหมเราเสียใจมากไอ้นุ้ยเนี่ยร้องไห้ร้องโห่มร้องไห้แล้วร้องไห้อีก เพราะมันผูกพันมากับโป๊งเหน่งมากมันผูกพันตั้งแต่มันสมัยเล่นคาเฟ่อยู่ด้วยกันที่ให้คณะด้วยกันนะแต่ว่าครับหนู
ก่อนหน้านี้อาเป็ดได้ทราบอาการป่วย
ก็รู้ก่อนหน้านี้ไง ปอดทะลุไง อะไรของมึงก็คุยกับมันมันอะไรของมึงเนี่ยบอกทะลุอะไรของมึงดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมมันทุกโรคอยู่ของมันในปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักมันเป็นแก๊กตลกได้เลยนะของมันอยู่ในตัวมันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไตไม่ว่าจะเป็นเรื่องปอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจหมอก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเขาไม่ดูแลตัวเอง พอเราดุเราด่าไปเราว่าไปเขาก็ไม่ดูแลไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไรอย่างเดียวไงเราบอกว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยอายุมันเยอะแล้วคำว่าไม่เป็นไรมันไม่ใช้มันต้องไปใช้ตอนเด็กอายุ15 16 17มันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหกล้มไม่เป็นไรยังวิ่งต่อได้แต่เรา จะ60แล้วเนี่ยล้มลงไปลุกขึ้นเนี่ยกว่าจะลุกขึ้นยากนะแล้วบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ฉะนั้นคำว่าไม่เป็นไรมาใช้กับคนสูงวัยไม่ได้ฉะนั้นต้องเป็นต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดีต้องพยายามหมั่นเช็คตัวเองให้ดีแค่นั้นเอง
อย่างการมาแจ้งข่าวให้อาเป็ดทราบค่ะ เขาเป็นการมาขอความช่วยเหลือด้วยไหมคะ
มีภรรยาโป๊งเหน่ง ก็เมื่อวานก็จับมือ บอกพี่ ฝากดุ๊กด้วยนะฝากดุ๊กคือหมายถึงเฮง
ค่ะ
ถ้ามีอะไรก็ฝากดุ๊กด้วยนะฝากเฮงด้วยนะ นะก็เราเข้าใจอะเราก็เข้าใจบอก ก็ให้กำลังใจกันไปเดี๋ยวรอสักระยะสักพักหนึ่งมันอะไรก็ดีขึ้นทุกอย่างมันดีขึ้นก็จะต้องช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันดูแลกันอยู่แล้วทั้งหมด
แสดงว่าห่วงของเขาก็มีอย่างเดียวคือลูก
จะห่วงลูกห่วงครอบครัวใช่ไหม
ใช่ ใช่โป๊งเหน่งนี่เป็นคนรักครอบครัวมากนะเป็นคนรักเมียบ้าบอคอแตกเลยเป็นคนรักแบบรัก ไม่มีใครเราทำไม่ได้ เราทำไม่ได้เนี่ยเราจะรักผู้หญิงสักคนแบบโป๊งเหน่งนี่มันยากมากนะโอ้มันยากมากมันรักแบบจะเป็นจะตายมันรักแบบบางทีมันนั่งในหัวซุกเอาหัวไถเมียมันเมียอ้วนไง เมียอ้วนไงใช่ไหมแล้วมันก็อยู่กันสองคนมันก็ไปไหนไปสองคนใช่ไหมมันก็ ขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้นั่งสองเบาะไม่ได้เลยเมียเขาตัวใหญ่อะใช่ไหมนั่งสองเบาะก็ไม่ได้ก็ต้องซื้อเบาะเดียวก็นั่งไม่ได้ลำบากก็เลยขับรถไปอะไรอย่างนั้นแล้วก็ขับรถกันไปสองคนตายายก็ไปมีความสุขกันเนี้ยเราก็ดูแล เป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่รักภรรยามากมากหมูโชคดีที่มีโป๊งเหน่งเป็นสามีถึงอาจจะเร็วไปสักนิดหนึ่งแต่เขาก็โชคดีนะถือว่าโชคดี
อย่างการสูญเสียของบุคคลในวงการตลกเองเขาได้มีการ
ค่ะ
support ในเรื่อง
การดูแล
ดูแลสวัสดิการต่างๆยังไงบ้าง
หมายถึงว่าพวกเราแบบว่าจะดูแลกันยังไง
ตรงนี้ เดี๋ยวคุยกันนายกว่าเราจะต้องหาทางกันอย่างไรวันนี้เนี่ยมันดูมันตั้งแต่สมัยไหนแล้วล่ะ มันดูตั้งแต่สมัยพี่จิ๋มจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กเสียไปผมทำเงินให้ได้3
อา
ล้านในสมัยก่อนนะที่ผมเป็นนายกสมาคมตลกอะมาจนวันนี้ตลกมันไม่เคยทิ้งกันตลกไม่เคย ปล่อยทิ้งกันตลกยังรักกันยังต้องดูแลกันใครจะยังไงใน timing นี้ได้เงินแค่นี้ timing แต่ต้องช่วยเหลือกันตลกไม่ทิ้งกันฮะตลกไม่ทิ้งกัน
คือครอบครัว
ใช่
กลายเป็นครอบครัวไป
ก็ดูแลกันก็ดูแลกันถึงกันแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันทั้งหมด
คือต้องถามอานิดหนึ่งเพราะว่าต้องบอกว่าในช่วง2-3ปีเนี้ยก็คือวงการตลกเราสูญเสียบุคคลสำคัญเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเรา มันมีการอยากจะฝากหมายถึงว่าการดูแลเรื่องสุขภาพมันสำคัญมากเลย
ก็เนี่ยที่อย่างที่บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ไงหนูเราต้องบอกเราเป็นไรเราต้องดูแลสุขภาพออกกำลังกายตื่นมาเดินบ้างก็ได้วิ่งบ้างก็ได้เพราะเราใช้ชีวิตคนกลางคืนมาเนี่ย40
อืม
ปีนะ เรากลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนนะ เราไม่เคยเจอแดดนะตื่นขึ้นมาเราก็เจอฟ้ามืดเลยตื่นขึ้นมาเราก็เจอฟ้ามืดเราก็เล่นตลกเลยเช้าขึ้นมาเราก็นอนแดดเราไม่เคยเจอเลย ถูกไหมฉะนั้นพอเราไม่เจอปั๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันแย่ไงร่างกายมันแย่ถูกไหมเราใช้ชีวิตกลางคืนเป็นกลางวันมันแย่เขาถึงบอกว่าวันนี้อยากให้ทุกคนน้องๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็แล้วแต่มีเวลาว่างก็ออกกำลัง
ดูแลตัวเอง
นะวิ่งไม่ไหวก็เดินเอาใช่ไหมเดินไม่ไหวก็ปั่นจักรยานเอาใช่ไหมปั่นจักรยานไม่ไหวก็เดินสายพานเอาใช่ไหมแต่เดินสายพานต้องเดินที่บ้านอย่าไปเดินโรงพยาบาลมันอันตราย
พยายามสังเกตร่างกายเราอย่างงี้ไหมคะ
ถูกไหม ใช่นะ
พยายามสังเกตร่างกายเราดูว่าแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่เราต้องสังเกตอะตัวเราอะมันอย่างที่บอกอะถ้าเป็นเด็กตอนอายุ15 16มันล้มได้ไง แต่พออายุ60ไปล้มเนี่ยโอ้โหกว่าจะลุกขึ้นวันนี้เรา
อาเดินหน้าหน่อย
จะ
อาเดินหน้านิดหนึ่ง
70 เราจะ70แล้วเราลุกขึ้นอย่างลุกขึ้นลำบากเลยเดี๋ยวนี้ยังโอยยังโอยเลยทุกอย่างขนาดอาเป็นคนออกกำลังกายอาทิตย์ละ2 วันเล่นฟุตบอลยังเล่นอาทิตย์ละ2 วันยังเล่นได้90 นาที ทุกวันนี้ยังออกกำลังกายยังวิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันออกกำลังกายยังไงก็แล้วแต่ เราทำมานานฉะนั้นอยากให้ทุกคนออกกำลังกายให้มาก ใช่ไหมตัวยาที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงมากที่สุดคือการออกกำลังกาย
อาเป็ดจริงๆแล้วการทำงานเยอะๆทำงานกลางคืนของตลกเองอะค่ะมันมีสวัสดิภาพหรือว่า มาตรฐานอะไรในการรองรับบ้างไหมอะคะ
ไม่มี ไม่ได้คิดอะไรเลย
มันเป็นการดูต้องดูแลกัน
ใช่ ใช่มันเมื่อมันเกิดแล้วมันก็ถึงมาดูแลกัน
อา
แต่ตอนที่มันอยู่อะไรมันก็ใช้ชีวิตของมันแบบ ไม่มีการระมัดระวังไง นึกออกไหมพอไม่มีการระมัดระวังถึงเวลาปั๊บมันก็เฮ้ยไม่ได้ดูแลถึงเวลามาดูแลกันตอนเนี้ยมันไม่มีประโยชน์ที่จะดูแลเราไม่อยากดูแลเขาในตอนที่เขาสูญเสียไง เราอยากดูแลตอนเฮ้ยเราไปนั่งตรงนี้กันเราไปออกกำลังกายตรงนี้กันเฮ้ยเราไปตรงนี้กันเราไปเดินในนั่งหัวเราะกันมัน stretching กล้ามเนื้อได้มัน stretching สมองได้มันทำให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินได้มันทำอะไรได้หมดแต่เราไม่ทำกันไง เรามาห่วงแต่อย่างเดียวว่ากูจะทำงาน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 แล้วมันใช้ร่างกายเปลืองพอใช้ร่างกายเปลืองปั๊บเนี่ยมันแย่ไง
แบบนี้
มันก็เลย
เราจะมีการพูดคุยกันจริงจังเลยไหมกับอาจารย์นายกสมาคมหรือว่าผู้ใหญ่อะไรเงี้ยว่า
ไม่ก็
หลังจากนี้เราจะต้องมีการดูแล
ต้องบอกจริงๆไม่จำเป็นจะต้องตลกอ่ะคนอื่นก็ตายเหมือนตลกตายนั่นแหละคนอื่นก็ตายเหมือนกันแหละตายเหมือนกันแหละแต่มันอยู่ที่ใครจะดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมให้สมาคมไปดูแล
อา
ชีวิตอีกดูแลเรื่องเงินเรื่องทองเสร็จต้องไปดูแลชีวิตว่ามึงอย่าตายนะมึงต้องไปอย่างนี้นะกูต้องไปลง register เพื่อเป็นไม่มันอยู่ที่ความรับผิดชอบของตัวเราเองทุกอาชีพเหมือนกันหมดคนอื่นก็เหมือนกันหมดใช่ไหมคนที่อาชีพอื่นก็เป็นเหมือนกันหมดแต่ว่าเราบอกว่า ออกกำลังกายเยอะๆ ทุกคนสามารถออกกำลังกายได้ถูกไหมเดินในสวนสาธารณะเดินดอกสะเดาเดินในสวนสาธารณะทุกวัน
อืม
เนี่ยพี่เด๋อเดินเป็น10 กิโลเดินไปเดินมาตอนเช้าเดินของแกเนี่ยแกวิ่งไม่ได้แกก็เดินเงี้ย ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร เพราะแกระมัดระวังไง ใช่ไหมเราถึงบอกว่าวันนี้เราต้อง ช่วยกันระมัดระวังตัวเองกันเยอะเอาห่วงทุกคนนะพอสูงวัยขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอีกเยอะเลยเราไม่รู้ว่ารังสีอะไรที่มันอยู่ในอากาศที่มันเข้ามาทำลายร่างกายเราไม่รู้เรื่องเลยสมัยก่อนมันโอ้โหใสบริสุทธิ์เลยถูกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่รู้อะไรอ่ะ
มลภาวะ
ใช่มลภาวะที่มันเป็นพิษเยอะแยะเลยที่มันเกิดขึ้น
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ